สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับผมงวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับงวดที่แล้วนะครับผมก็เข้าเด่น 3 นะครับผม แอดมินก็เจาะไม่เข้าเองนะครับผมก็ให้เด่นไปที่ 3 นะครับผม สำหรับวันที่ 17 ก็ตามต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ 17 นะครับผมแอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ 7 นะครับผม วิ่ง 5 กับ 4 นะครับผม สำหรับ 7 นะครับผมแอดมินก็เจาะให้ที่ 71 72 76 แล้วก็ 75 นะครับผม สำหรับ 5 นะครับผมแอดมินก็เจาะให้ที่ 51 53 58 แล้วก็ 59 นะครับผม สำหรับ 4 นะครับผมแอดมินก็ให้ที่ 46 47 48 แล้วก็ 49 นะครับผมสำหรับตัวที่แอดมินเน้นให้ก็จะเป็น 71 นะครับผม 76 51 58 46 แล้วก็ 49 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกนะครับผม ให้กับ FC พี่น้องเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถเอาไปจับคู่ได้นะครับผมสำหรับ 7 นะครับผม แล้วก็ 5 แล้วก็ 4 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ 358 251 671 แล้วก็ 764 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ